ต่อมาครับต่อมา ถ้ามีคำถามมากมายนะซึ่งวันนี้ผมก็เข้าอบรมนะฮะ ก็ได้ความรู้มาเยอะนะครับ ก็จะมาเผยแพร่ในผ่านวิดีโอเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ ต่อหลายคนนะครับต่อหลายคน เคยมีคำถามนะว่า เฮ้ย ถ้าเราอยาก format เครื่องนะครับ format เครื่อง มันก็จะต้อง format แค่ไดรฟ์ C ถูกไหมครับ ไดรฟ์อื่นไม่ต้อง format ก็ได้ข้อมูลก็ไม่หาย ถูกไหมครับ แต่ว่านะครับ AppServ นะ AppServ เนี่ย <laughs> มันลงที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้วมันก็ต้องหายใช่ไหมข้อมูลนี้มันก็ต้องหาย ถูกไหมครับ ถ้าเราจะ set path ที่แสดง localhost เนี่ย ไปเซตอยู่ไดรฟ์อื่นนอกจากไดรฟ์ C เนี่ย จะได้ไหมนะครับ จะได้ไหม ซึ่งวันนี้ก็เข้าอบรมนะครับ ก็ได้นะครับซึ่งเป็นความรู้ใหม่เหมือนกัน ผมก็เอาเลยมาทำวิดีโออย่างนี้นะ ทำยังไงนะครับทำยังไง โอเค ผมไปสร้างไว้ได้ดีแล้วกัน ได้ดีนะ ผมชื่อว่า new path new path new path เนี่ยนะ อยู่ได้ดีนะ ได้ดี นะครับ ได้ดีปิดไปก่อนนะครับ เราจะเซตยังไงนะครับ จะเซตยังไงนะครับ เราไปที่ AppServ นะครับ Apache 2.2 นะครับ conf นะครับ แล้วก็ไปที่ httpd.conf นะครับ คลิกขวานะจะเปิดด้วย Notepad ก็ได้นะครับ Notepad plus plus Edit Plus 3 ก็ได้นะครับ ซึ่งแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ผมใช้ Edit Plus 3 นะครับ ไอ้นี่คืออะไรฮะ httpd เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันก็คือตัวที่คอยเซตค่าต่างๆของ PHP นั่นแหละครับ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะ ผมก็ไล่ไม่หมดแล้วครับ เราก็ทำการ search ครับ Ctrl F เลยนะครับ พิมพ์คำว่า document root นะครับ document ผม document find เลย หาหาหานะ อยู่ไหน อยู่ไหน เจอแล้วนะครับ นะครับ document root นี่นะครับ เราต้องทำการเปลี่ยน path ตรงนี้ เปลี่ยน path ตรงนี้ ให้เป็น path ของอะไร นะครับ ให้เป็น path ของ ให้เป็น path ของที่เราสร้างเมื่อกี้ฮะ อันไหนวะ อันนี้นะครับ ให้เป็น path ไอ้นี่นะครับ เราทำการเซฟมาเลยนะ เซฟมาเลย เซฟ path มาเลยนะครับ มาวางไว้ ปิดก่อน มาวางไว้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นนี่ฮะ backslash ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปวางเลย ไปวาง นะครับ ไอ้นี่ก็วางเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วทำการเซฟครับทำการเซฟ ทำการเซฟนะครับ ทำการเซฟเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็ไปที่นะครับ start control panel นะครับ หา admin อันเนี้ย admin tip tool เนี่ยเครื่องมือช่วยนะครับ หาคำว่า service ปวดคอครับปวดคอไปหนึ่งกินน้ำหน่อย นะครับ ก็หาคำว่า Apache 2.2 นะครับ จะเห็นว่ามันสตาร์ทอยู่นะครับเพิ่งเราเนี่ยเพิ่งแก้ไขเนี่ยไปถูกไหมครับ เพิ่งแก้ไขไป เราต้องการทำการ stop เหมือนกัน stop stop นะครับ นะครับ แล้วก็เข้าไป property มันนะ ไปให้เป็น manual นะ start up type เนี่ย ประเภทนะเป็น manual โอเคก่อนนะ เรามาดูว่ามัน local host ได้ไหมนะฮะ ถ้ามัน local host ได้แปลว่า service เนี่ยมันเปิดอยู่นะ มันเปิดอยู่ ลองดู เห็นไหมฮะ มันว่ามันไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เพราะมันปิดอยู่นะครับ โอเค เราจะมาทำอย่างเงี้ย ทำการสร้างใหม่เลยนะ ไอเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ แต่ผมลืมขั้นตอนนะอ๋อนะครับแป๊บนึง ไปที่ไดเนี่ยไดซีเนี่ยนะครับ ก๊อปมาก่อนนะ www sample php เนี่ยซอฟก๊อปไอ้นี่มานะครับก๊อปมาก๊อปมา ก๊อป ไปไว้ไหนนะครับ ไปไว้ในนี่นะครับ ซึ่งในเนี่ย ภายใน path เนี่ย ภายใน path เนี่ย มันจะเป็น path localhost ใหม่นะครับ เอามาวางนะครับมาวาง โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปที่ DBeaver นะ DBeaver ไป set manage site ฮะ manage site ใหม่ให้มันไปโฟกัสนะฮะ คลิกกิจนะฮะ edit ให้มันไปโฟกัสที่ drive D แทนนะฮะ แทน โอเค ไหนวะ ยังช้านะ ได้ดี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  new path นะครับ new path sample นะครับ select ไปเลย นะครับ select ไปเลยนะ select ไปเลย นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ localhost นะ ใส่ root testing server นะครับ ตรงนี้ปรับนะปรับเป็นที่อยู่ใหม่นะครับ ที่อยู่ใหม่ที่เราไปทำการเซต select นะ HP นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกรอบนะ โอเคนะครับ done นะตรงนี้เราก็บอกว่า PHP language new path นะครับ ลองดู ครับ ลอง run มันจะ run ไม่ได้ เห็นไหม มันจะบอกว่าไปโฟกัสตรงโน้นวะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ manage site edit A อ๋อ ผมไม่ได้เปิด service หรือเปล่า ลองเปิดก่อนนะฮะ สตาร์ท เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ ผมขอสร้างใหม่เลยดีกว่า <laughs> ง่ายดีนะครับ ง่ายดี เซฟไว้ไหนอะ เซฟที่ได้ดีนะ new path ไอ้นี่แหละ เซฟทำแม่งเลย ปิดไปซะ นะครับ manage site ครับ new ใหม่ฮะ new site ชื่อว่า gate 2ครับเลือกไปที่ D new path sample PHP select นะ เฮ้ Localhost นะ testing ส่วนนี้ใส่ sample PHP นะโฟลเดอร์ของเรา ลองโอเคดู นะ ผมลอง F12 ได้ไหม นะฮะ ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย มันอยู่ในได้ดี ผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งสวิตช์ตรงนี้มันเปิดละนะครับเมื่อกี้ผมไปปิดมันอยู่ เนี่ย new path ลองดูว่าไฟล์เนี่ยมันถูกต้องไหมนะเห็นไหมครับ new path ผมลองแก้นะครับว่ามันใช่จริงไหมมันใช่จริงไหม new path 2222นะครับดู run เห็นไหมครับ เห็นว่านะว่ามันสามารถรันจาก drive อื่นก็ได้นะครับ ซึ่งปัญหาที่ผมเจอครั้งแรกคือมันอาจจะเซตไอ site เนี่ยไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการสร้าง manage site ให้มันใหม่นะครับ ซึ่งมันจะไปโฟกัสอยู่ที่ git 2นะครับ ซึ่ง git 2ก็มันจะเซต git 2เนี่ยจะเซตไว้ที่นี่ฮะการรันนะฮะการรันไว้ที่ D นี่อยู่แล้วเห็นไหมครับ ซึ่งต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่ามันอาจจะงงๆอยู่นะผมก็งงๆอยู่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคือการเซตผ่านอย่างเงี้ยเนาะยังไงก็การทำวิดีโอครั้งแรกนะครับอาจจะมีความขรุขระนิดนึงนะฮะซึ่งผมก็เป็นมือใหม่นะแต่ก็พยายามทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับยังไงก็วิดีโออันเนี้ยนะครับวิดีโอชุดเนี้ยมันอาจจะช่วยให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจถึงในเรื่องของการรันแสดงผล PHP แล้วก็การแสดงผล HTML หรือว่าและก็การแสดงการ set path นะ set path ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเซตได C เสมอไปนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ทำวิดีโอใหม่ออกมาเนี่ยผมก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะซึ่งก็เป็นความรู้นะความรู้ที่ทุกคนไขว่คว้ากันเองนะฮะหาไม่ได้จากในห้องเรียนเท่าไหร่แล้วครับ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ครับก็ดึกมาเที่ยงคืนเนาะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ